โรงเรียนวัดสันคะยอม เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอยน้ำทิพย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดสันคะยอม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหตุ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์นักเรียน ระดับปฐมวัย เด็กดี มีมารยาท ระดับขั้นพื้นฐาน เด็กดี มีทักษะการทำงาน เสริมสร้างอาชีพ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ส่งเสริมทักษะอาชีพ บริหารงานโดย นางพิกุลทิตยกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสันคะยอม
โดยใช้กระบวนการ เอส เค วาย Team Model ที่ส่งเสริมให้ครู จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning พัฒนาห้องเรียนคุณภาพสู่ห้องเรียนสร้างสุข โดยคำนึงถึงหลักการห้องเรียนที่ดี ที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่พัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งเท่านั้น แต่ยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข โดยนำหลักการทำงานที่ใช้หลักสิทธิเด็กเป็นเกณฑ์ หลักในการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทำงานร่วมกับเด็ก เป็นห้องเรียนที่มีบรรยากาศและมีความเสมอภาคแห่งการเรียนรู้ และเป็นพื้นที่ปลอดภัย
ใจ ใบ ใย เตา เงา
นอกจากนี้ สถานศึกษาได้ดำเนินการติดตามข้อมูลนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดสันคะยอม สาม ปีย้อนหลัง พบว่านักเรียนมีอัตราการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพดังนี้ สายสามัญคิดเป็นร้อยละ หกจุดหกเจ็ด สายอาชีพคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด การศึกษาแบบเทียบเท่าหรือสกรคิดเป็นร้อยละ สี่จุดสี่สี่ และประกอบอาชีพคิดเป็นร้อยละ สองจุดสองสอง โรงเรียนวัดสันคะยอมจึงมุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะอาชีพ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ดังนี้ ระดับปฐมวัย ได้มีการจัดโครงการจัดประสบการณ์เด็กปฐมวัย และเสริมสร้างทักษะอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กิจกรรมแซนด์วิชแฟนซี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมมาทำขนมปังคาราเมลกันเถอะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กิจกรรมไม้ไอติมสร้างสรรค์สู่งานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ขยะสร้างรายได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า The Market ตลาดของฉัน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ส้มตำแซ่บนัว ครบเครื่องทักษะ และระดับชั้นมัธยมศึกษาได้จัดทำชุมนุมดังนี้ ชุมนุมสื่อสร้างสรรค์ Content Creator ชุมนุมพืชผักสวนครัว ชุมนุมห้องทำผม เอส เค วาย Salon ชุมนุม English Club ชุมนุม Kitchen เอส เค วาย และชุมนุม ห้า อาร์ โรงเรียนวัดสันคะยอม ส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ บนพื้นฐานความหลากหลาย โดยการใช้กระบวนการ เอส เค วาย Team Model ทำให้เกิดผล ห้า Good ต่อสถานศึกษาดังนี้ Good Goal สถานศึกษามีเป้าหมายที่ดีและชัดเจน Good System สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการที่ดีและมีคุณภาพ Good School สถานศึกษาที่ดีมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของผู้เรียนและชุมชน Good Classroom สถานศึกษามีห้องเรียนสร้างสุขตามเกณฑ์มาตรฐานห้องเรียนสร้างสุข Happiness Classroom และ Good Student ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข เป็นคนดี คนเก่ง และมีคุณภาพ ผลลัพธ์ที่ได้ ด้านนักเรียน ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง นักเรียนโรงเรียนวัดสันคะยอม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เด็กหญิงดาวเงิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขัน PISA Challenge Thailand สองพันยี่สิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เด็กหญิงขวัญพรอาทิตย์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ด้านครู ครูผู้สอนได้รับรางวัลชนะเลิศ PISA Gamification Teacher Awards ระดับสพท ครูผู้สอนได้รับรางวัล แอล พี เอ็น Awards ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับรางวัล แอล พี เอ็น Awards ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดสันคะยอมจังหวัดลำพูน มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีของสังคม มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความพอเพียง เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม และพลโลกอย่างยั่งยืน